สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่ก็ จะเป็นการปลูกป่าระยะชิดนะครับ สังเกตดูนะครับตรงที่ยังไม่มี ต้นไม้ขึ้นเนี่ยก็จะมีหญ้ารก นะฮะหญ้ารกแล้วก็ค่อนข้างจะจะทึบหนานะครับ นี่ผมมาเตียนละส่วน ตรงที่มีป่าแล้วเนี่ยก็จะเป็น นะฮะก็จะเป็นหญ้าเลี่ยๆเลี่ยๆเลี่ยๆไปเนี่ยนะครับเขาก็ สักพักเขาก็จะตายไปเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะสังเคราะห์แสงได้ นะฮะเนี่ยแล้วก็ เขาก็จะทับถมลงไปเนี่ย นะแล้วก็จะมีเห็ดเกิด จะมีเห็ดเกิดตลอดแนวเลย นี่เป็นป่าปลูกนะครับเป็นป่าปลูกฉะนั้นแล้ว เอ่อ การบำรุงดินเนี่ย มันก็จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเห็นไหมปลูกระยะชิดครับไม่ต้องกลัวใครบอกว่า ชิดแล้วมันไม่โตเนี่ยไม่จริงนะดูนะ นะฮะชิดไปเลย หนึ่งคืบ เนี่ยหนึ่งคืบ นะอ่านี่การปลูกป่าก็ต้องมี ถุงมือนะครับที่ สำหรับใช้ลุยสำหรับใช้ทางเถาวัลย์จับไม้เนี่ยฮะ ได้ถุงมือดีๆไปเนี่ย ท่านทำงานได้โดยที่ไม่เจ็บนิ้วเลยจับจอบ กระชับนะครับ ถุงมือหุ้มยางนะครับรุ่นสามแปดศูนย์แล้วขายถูกที่สุดใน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 เว็บและครับในตลาดนะครับติดต่อมาได้ นะฮะเนี่ยใช้ดีมากเลยนะโอเคนะครับใครที่ชื่นชอบการปลูกป่าปลูกต้นไม้ ผู้ช่วย ที่ต้องมีก็คือหนึ่ง จอบ อย่างที่สองก็คือถุงมือ อย่างที่สามก็คือรองเท้าบูทนะฮะ มีสามอย่างนี้ท่านท่านสามารถที่จะแปลงที่ดินของท่านได้เลยนะฮะโอเคนะครับ ขอบคุณครับ นะวันนี้เราจะมาให้ดูนะครับ ใบหญ้าเนี่ยคมมากนะครับ มันบาดท่านเหมือนมีดโกนได้เลยนะครับฉะนั้นแล้ว ท่านต้องป้องกันนะครับถุงมือ หุ้มยางหนาพิเศษสามแปดศูนย์ของเรานะครับ นะครับช่วยได้นะครับหยิบเลยฮะดึงได้เลยนะครับ ถ้าเป็นมือเปล่านี่เรียบร้อยนะครับบาดแล้วนะฮะ นะฮะดูนะฮะหญ้าคาเนี่ย ความคมเขานี่ไม่ต้องพูดถึง นะฮะใครได้โดนบาดเนี่ยโอ้โหเนี่ยดูนะฮะเราจับ เราจับ เด็ดได้สบายๆฉะนั้นมันจะช่วย ให้ท่านทำงานได้ดีนะครับถุงมือสามแปดศูนย์นะครับ ถุงมือเกาหลีสามแปดศูนย์นะครับโอเคนะฮะ นะฮะเรามีจำหน่ายขายถูกนะครับโอเคสวัสดีครับ ครับการตัดหญ้านะครับ อุปกรณ์สำคัญที่ต้องมีนะครับหนึ่งรองเท้าบูท นะครับ สองถุงมือ นะครับสามแล้วก็หมวกกันน็อกนะครับนี่ฮะถุงมือตัวนี้นะครับ ใส่กระชับมากมายเลยนะฮะท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับ ทนถึกบึกบึนหนานุ่ม นะครับ รับแรงกระแทกได้ดีนะฮะถุงมือสามแปดศูนย์ขายส่งนะฮะโอเคนะฮะ สวัสดีครับนี่จัดส่งนะครับถุงมืออเนกประสงค์นะฮะรุ่นสามแปดศูนย์นะครับให้กับแขกผู้มีเกียรติโอ้นี่นะครับสาวๆเคอรี่ใส่นะครับไม่ได้ถ่ายหน้านะจ๊ะไม่เป็นไรอ่ะโอเคนะครับดูนะครับผ้าเนี่ยโอ้นี่ครับอย่างดีเลยครับโอเคนะครับใครสนใจติดต่อมาได้นะครับขายส่งนะฮะโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ